ราศีมีนในช่วงของเดือนกันยายนนี้ท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไรจะมีความสำเร็จอย่างง่ายดาย ชาวราศีมีนนั้นเรียกว่าเงินทองก็หาง่ายการงานก็หาคล่อง ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นมีการเปิดรับแต่สิ่งดีๆโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่าน ชาวราศีมีนในช่วงของเดือนกันยายนนี้ท่านจะทำอะไรท่านรีบลงมือทำได้ในเรื่องของการค้าขายหรือว่าท่านจะลงทุนอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้จะมีความสำเร็จ อย่างง่ายดายทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือ เรียกว่าดวงของท่านจะดีกว่าในช่วงของเดือนที่แล้ว พูดถึงในช่วงของเดือนที่แล้วดวงของท่านจะตกอับทำอะไรก็ติดขัดอยู่เสมอรวมถึงในเรื่องของการงานในช่วงก่อนนั้นก็ทำอะไรก็โดนเอารัดเอาเปรียบอยู่เรื่อยๆมีคนคอยรังเกียจเรา เราทำอะไรก็จะไม่ค่อยมีคนคอยสนับสนุน ในช่วงก่อนนั้นถือว่าชาวราศีมีนนั้นมีการสะดุดมีการติดขัดการเงินอีกเช่นเดียวกันในช่วงก่อนนั้นถือว่ามีบ้างไม่มีบ้างไปรับจ้างมาก็พอกินพอใช้ บางทีก็ไม่พอบางทีต้องไปขอหยิบขอยืมคนอื่นมาในช่วงก่อนนั้นถือว่าชาวราศีมีนนั้นมีการสะดุดมีการติดขัดล้มลุกคลุกคลานมาโดยตลอดในช่วงก่อนนั้นแต่ต่อจากนี้ไป ชาวราศีมีนจะทำอะไรก็รู้สึกว่าจะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายเงินทองท่านก็จะหาง่ายการงานก็จะหาคล่องทำอะไรก็มีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือท่านอยู่ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านจะเปลี่ยนจากร้าย ให้กลับกลายเป็นดีสิ่งไหนที่ท่านไม่เคยมีท่านก็จะมีเกิดขึ้นในช่วงนี้ทำอะไรก็มีความสำเร็จการลงทุนไม่ว่าจะลงทุนอะไร ก็จะเป็นผลกำไรที่ดีทำแล้วจะมีคนคอยช่วยเหลือ ดวงของท่านจะมีความโดดเด่นอย่างมากการทำมาหากินก็จะมีความสดใส ทำอะไรก็มีความรุ่งโรจน์และมีความเจริญในช่วงนี้ชาวราศีมีนนั้นนับว่าดวงของท่านเปลี่ยนจากร้ายกลับกลายเป็นดี ในช่วงของเดือนกันยานี้ชาวราศีมีนก็ถือว่าดวงของท่านมีความโดดเด่นอย่างมากในช่วงของวันที่17นี้นั้น จะมีดาวใหญ่คือดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ราศีกันจึงทำให้ชาว ราศีมีนนั้นมีความกระตือรือร้นในเรื่องของการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นงานหนักงานเบางานหนักงานอะไรแค่ไหนท่านก็สามารถทำได้ ชาวราศีมีนนั้นท่านมีกำลังใจ อยากทำโน่นทำนี่ในช่วงนี้ถือว่าท่านยิ่งขยัน ยิ่งทำงานในช่วงนี้ชาวราศีมีนก็จะมีเงินมีทอง หลั่งไหลเข้ามาหาท่านบางคนนั้นมีเหลือเก็บเหลือฝากอีกต่างหาก ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีมีนนั้นดวงกำลังมาแรง ทำอะไรก็มีความสำเร็จอย่างง่ายดาย ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านที่เกิดอยู่ในราศีมีนนั้น มีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดในช่วงนี้ ในเรื่องของการทำมาหากินถือว่าชีวิตของท่านนั้นมีความรุ่งโรจน์อย่างมากๆในเรื่องของโชคลาภ ก็จะมีชาวราศีมีนนั้นจะมีโชคมีลาภในช่วงของปลายเดือนกันยายนนี้ทำอะไรก็มีความสำเร็จอยู่เรื่อยๆการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ บางท่านนั้นจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนบางคนก็ได้มรดกตกทอดจากบรรพบุรุษหรืออีกอย่างหนึ่งบางคนก็มีโชคมีลาภมาจากความขวัญหรือว่ามาจากตัวเลขอันนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นแต่ละคนนั้นจะมีโอกาสที่จะดีๆในช่วงที่มีการเปลี่ยนดวงดาวต่างๆนั้นได้มีการโคจรโยกย้ายจึงทำให้ชาวราศีมีนนั้นมีการเปลี่ยนแปลงได้ในช่วงของวันที่ 17 เป็นต้นไป ดาวพระอาทิตย์จะเข้าสู่ราศีกัน ในช่วงของเดือนกันยานี้จึงทำให้ชาวราศีมีนมีการเปลี่ยนแปลงได้โชคลาภก็จะมีสิ่งดีๆนั้น ชาวราศีมีนก็จะได้รับในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นจะไม่ตกอับ ทำอะไรก็มีโชคมีลาภเข้ามาเกยท่านอยู่เรื่อยๆถือว่าดวงของท่านนั้นมีความสดใส ในช่วงของวันที่ 17 ดาวพระอาทิตย์จะเข้าสู่ราศีกันนั้นในแต่ละราศีก็มีการเปลี่ยนแปลง อีกเช่นเดียวกันชาวราศีมีนก็มีการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของโชคลาภวาสนาดวงชะตานั้นก็มีความโดดเด่นแต่ท่านต้องระวังไว้บ้าง ในเรื่องของการงานงานบางสิ่งบางอย่างก็ไม่ได้ดังใจที่เราต้องการ หรืองานบางสิ่งบางอย่างนั้นก็มีการติดขัดได้ ในช่วงของกลางเดือนของเดือนกันยายนนี้บางสิ่งบางอย่างนั้นก็มีการสะดุดมีการติดขัดการเงินอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงของกลางเดือนกันยาชาวราศีมีนท่านจะมีรายจ่าย มากกว่ารายรับสักนิดหนึ่งแต่ท่านก็ไม่เดือดร้อนเพราะว่ารายจ่าย กับรายรับนั้นก็เปรียบเสมือนเป็นเงาตามตัวท่านก็มีทั้งรายรับและก็มีทั้งรายจ่ายแต่ท่านก็ไม่เดือดร้อนในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นยังมีความแข็งแกร่ง ในเรื่องของการทำมาหากินยิ่งขยันยิ่งทำงาน ในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านก็ยังมีเงินมีทองอยู่ติดเนื้อติดตัว ในช่วงของเดือนกันยายนนี้มีอีกระยะหนึ่ง ในช่วงของวันที่ 28 ของเดือนกันยายน <coughs> อันนี้จะมีดาวพระพุธเข้าสู่ราศีตุล จึงทำให้ชาวราศีมีนนั้นมีโชคมีลาภกลับมาอีกครั้ง ในช่วงนี้ท่านจะทำอะไรหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดาย การงานก็จะหาง่ายการเงินก็จะหาคล่องในช่วงของเดือนกันยายนนี้ที่มีดาวพระพุธเข้าสู่ราศีตุล ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีมีนนั้นมีโอกาสดีๆหลายสิ่งหลายอย่าง <coughs> ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ ในช่วงนี้ถือว่าการงานก็ดีการเงินก็ดีสิ่งไหนที่ไม่มีท่านก็จะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ ชาวราศีมีนนั้นท่านจะทำอะไรก็ท่านรีบลงมือทำได้เลย ในเรื่องของการลงทุนจะเหมาะอย่างยิ่งในช่วงของปลายเดือนกันยายนนี้ ในเรื่องของการค้าขายท่านจะขายอะไร ในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดาย ไม่ว่าท่านจะค้าขายทางออนไลน์หรือทางหน้าร้านก็จะมีออเดอร์เข้ามาหาท่าน อีกมากมายในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านมีการเปลี่ยนแปลง อย่างเห็นได้ชัด ในเรื่องของสุขภาพให้ท่านระมัดระวังไว้บ้าง จะเป็นการดีในช่วงของปลายเดือนกันยายนนี้อาจจะมีการติดเชื้อติดหวัดอาจจะทำให้ท่านนั้นเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้ ในเรื่องนี้ต้องคอยระมัดระวังไว้บางคนนั้นก็มีโรคประจำตัว อาทิเช่นความดันไขมันเบาหวานจะทำให้ท่านนั้นมีการกำเริบเกิดขึ้นได้ ในช่วงนี้ท่านระมัดระวังไว้สำหรับท่านใดที่สูงอายุอีกอย่างหนึ่งจะไปเหนือไปใต้ไปทางไหนท่านระวังในเรื่องของการเดินการเหินอาจจะมีการสะดุดมีการลื่นล้มหรืออีกอย่างหนึ่งการกินการอยู่อาจจะทำให้ท่านนั้นท้องเสียหรือว่าอาหารเป็นพิษได้ ให้ท่านระมัดระวังไว้ในช่วงของเดือนกันยาตอนปลายๆนี้ชาวราศีมีนนั่นทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าหากว่าเราระวังไว้ก็อาจจะไม่เกิดขึ้นหรืออาจจะเกิดขึ้นก็ จากหนักก็กลับกลายมาเป็นเบาเพราะฉะนั้นการฟังคลิปของเราก็เพื่อเป็นแนวทางในการรับฟังเราจะชี้แนะให้ท่านมีความ รู้และมีความสว่างไสวการฟังนั้นก็ไม่จำเป็นที่เราจะต้องเชื่อไปเสียทุกสิ่งทุกอย่างเพราะการฟังนั้นเราทำนายโดยส่วนรวมเราไม่ได้ทำนายเป็นรายบุคคล เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างก็อาจจะเกิดขึ้นและบางสิ่งบางอย่างก็ไม่อาจจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นในเรื่องของการฟังให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับฟังเมื่อเห็นดีเห็นงามก็กดติดตามถ้าหากว่ายังไม่ดีไม่งามอะไรก็ให้ท่านเลื่อนผ่านไปเพราะฉะนั้นในเรื่องของการดูดวงก็ถือว่าเป็นแนวทางในการที่รับฟังรับชมในช่วงของเดือนกันยานี้เราสรุปโดยภาพรวมแล้วชาวราศีมีนสิ่งดีๆนั้นจะมีมากกว่าสิ่งที่ท่านต้องระวังในช่วงของบางสิ่งบางตอนนั้นก็ต้องระวังไว้บ้าง ในเรื่องของอุบัติเหตุหรืออีกอย่างหนึ่งอาจจะมีเกิดขึ้นได้โดยที่เรียกว่าเราประมาทเราไปเหนือไปใต้ไปทางไหนถ้าหากว่า ใช้รถใช้ถนนถ้าหากว่าเราไม่ระมัดระวังก็อาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังไว้เพราะฉะนั้นการดูดวงก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับฟังในเรื่องของการงานดีการเงินก็ดีในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีมีนนั้นในช่วงของเดือนกันยาสิ่งดีๆก็มีมากกว่าสิ่งที่ท่านต้องระวัง ในเรื่องของคนรักคนใคร่ก็ดีพูดจาดีในช่วงนี้เอาอกเอาใจทำไรก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันไม่ว่าจะเป็นในด้านของการงานการเงินก็มีความพร้อมและมีความที่เรียกว่าเข้าใจซึ่งกันและกันในช่วงนี้ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีมีนถ้าหากว่าท่านใดที่มีคู่อยู่แล้วก็จะมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป บางคนก็ไปทำบุญตักบาตรทำทานเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาต่อไปก็ขอให้ชาวราศีมีนทุกท่านนั้นจงมีความสุขกันยิ่งยิ่งขึ้นไป เอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี